ทอง 5 บาท หมายถึงทองหยิบทองหยอดบ่ ใจบ่อ้ายหันพะนะ <laughs> โอ้ มันนี่ดิ ตอนจำนำ พร้อมจำนำบ้านและที่ดินเพื่อมาประมูล <laughs> ก็สิพูด 5 บาทกับที่นา 400 ไร่ <laughs> โย 400 เลย <laughs> โอ้ สิโพดแล้ว ใส่หยังต้องเฮ็ดพะนะ โอ้ โอ้ บ่เอาดอกซั่นนะ โอ้ย บ่ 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 หาว่าใส่หยังต้องเฮ็ดนี่ ถ้าเวียกอันนั้น เออ ถ้าใส่เฮ็ดการบ้านนี่ทรงคืออยู่ ถ้าเฮ็ดใส่หยังต้องเฮ็ดนี่ โอ้ ยาก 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 คือฮู้จักทองหยิบทองหยอด โอ้โห บ่เอฟค่ะ ศิรสิทธิ์เลี้ยงบ่ไหวกินเก่งค่ะ <laughs> แม่ต้อยก็ได้ แม่ค่ะ หน้ามาปูนเคยเร็วๆ นะ ว่าหมู่ศิลปินดีปะนะ 1,500 ว่าไงพะนะ โอ้ 1,500 1,500 เดี๋ยวคิดเวลาก่อน 1,500 บ่ 1,500 1,500 นี่ 1,500 1,500 1,500 1,500 หยัง งานเอ็นกินข้าว เอาไปกินข้าวนำ เอา 1,500 ไปกินข้าวนำ <laughs> นั่งอยู่ตรงข้ามกันดิ กินไปกินมันพร้อม 1,500 ส่ำนั้นพอ <laughs> โอ้ อีหยังเนี่ย สุดท้ายมันสิมาประมูลตุ๊กตาสุดเด มันสิมาประมูลตัวเจ้าของแล้วเด้บัดเนี่ย ไปฮอดสิเป็นเด็กเอ็นแล้วบัดเนี่ย แก้ว <laughs> ถืกใจคักเนาะ ศิรสิทธิ์เสียง อาจสิเฮ็ดแต่การบ้านหั้นติ แม่น แก้ว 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 สิเฮ็ดแต่การบ้านให้เลยซุมื้อเลย <laughs> โอ้ย เจ็บคอ โอ้ย นาก็บ่มี มีแต่ที่ในเมืองกับยโสธรพอได้พอนะ โอ้ แม่จุก แก้ว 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 อันนี้แฮงคัก บัดนี้ที่ในเมืองอีกบัดนี้ บ่กล้าดอกทางนี้พะนะ 1,500 ก็คิดโดนแท้ อย่าประมูลเลย แล้วกันสักวันนะฮะ กันซื่อๆ โอ้ย มันเป็นการเว้าหยอกซื่อๆ ปะหน่อย เจ็บคอ เจ็บคออีหลี ข่อยบ่น่ะ อ้าย เว้าไปไปนะ ข้อยก็เว้าไปซั่นล่ะ นี่ของแท้ บ่ได้ประมูลตัวเจ้าของดอก นี่ สิเอาเงินไปเฮ็ดบุญ เอ้า มติส่วนหลายเขาเจ้าให้เฮ็ดเด้ เอ้า ตัวนี้ว่าสิแจกอะ อันนี้ของแท้นี่ สวัสดีแม่แดงครับผม แม่นิดจองพะนะ เอ้า บ่ได้ว่าสิแจก เขาสิประมูลกันไป ประมูลเอาเงินไปทำบุญปีใหม่นี้ครับผม บ่เอาดอก บ่มีที่เก็บ จองคนถือตุ๊กตาก็จะมาเนี่ย อันนี้ก็ไปเรื่องคนถือตุ๊กตาอีกละ ความฮักเงินทองสวย ความฮักที่มีเต็มร้อยเก้า ค่าตัวจะแพงหน่อย ตั้งราคาแล้วบ่ บ่ ยังบ่ได้ตั้งเทื่อ เงินในบัญชีมี 10 ก็บ่นำเขาเนี่ย เอาไหม ผมจะเอาไปทำบุญครับ ผมจะเอาไปทำบุญเฉยๆ หรือว่าบ่แจก เฮ็ดเป็นแจกดีกว่า เอฟเสื้อตัวนี้ได้บ่ เออ เอาเสื้อตัวนี้ไปให้มันแล้วซะ เอา <laughs> ขอราคาทำไม บ่ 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 แม่นประมูลเสื้อได้บ่ครับ พะนะ เอ้า โอ้ ข่อยมีตัวเดียว ข่อยซื้อมาแล้วข่อยสิใส่ตัวใด ข่อยมักสีนี้ เอาคนอยู่ ไม่กลัวคนมันอยู่ เอ้า ประมูลในนี่ก็เอาในนี่ละ เอ้า มีส่ำนี่ก็เอาส่ำนี่ละ เอาเงินไปเฮ็ดสมทบทุน สิเฮ็ดบุญ <laughs> เอาสิสมทบทุนทำบุญ ถ้าจะประมูลเสื้อต้องประมูลกางเกงด้วย โอ้ย สิพูด มีตัวนี้ เอา มีตัวนี้ เอาไป โอ้ย <laughs> ส่วนสิได้มาเลยเนี่ย เล่นบิงโกเบิดไปต้อง 650 บาทพุ้นนะ ได้มาสองตัว ได้มาได้ตัวใหญ่มาบิงโกไป6ครั้ง เล่นไปจักรอบปะ เล่นรวมๆกันทั้งหมด16รอบบ่16รอบบ่บอล16ไหม10 16ประมาณ16 17รอบ บิงโกไป6รอบ บิงโกไป6รอบบิงผู้เดียวว่า2รอบอีก4อันนะบิงร่วมมันก็เลยได้ตัวน้อย ได้ตัวนี้มา2ตัวได้เต่ากับหมี เต่าสิเอาไว้หมีสิประมูล ไปเฮ็ดบุญเอ้า เจ้าสิประมูลอีหลีบ่เนี่ยพะนะ เริ่มต้น650เนาะพะนะเอ้าสิเอาไปเฮ็ดบุญเพิ่นบอกว่า เพิ่นอยากให้ประมูลไปเฮ็ดบุญเดี๋ยวก็สิประมูลได้เท่าใดก็เอาเท่านั้นล่ะ ข้อยสิเอาไปเฮ็ดบุญทุกบาททุกสตางค์นะครับผมบ่มีเข้าเล็บ แน่นอน รับรองว่าทุกบาททุกสตางค์ที่ประมูลมาคือเฮ็ดบุญแน่นอน สิเอาไปหาซื้อสังฆทานซื้ออิหยังล่ะไปเฮ็ดบุญปีใหม่ แน่นอน แม่ย่าเปิด20,000แล้วบ่ บ่ประมูลแต่ทำร่วมทำบุญด้วยได้บ่ครับนั่นแหละผมก็คิดว่าผมสิ อยากเปิด โอ๊ย เอาจังไดดี เอาอันประมูลทำบุญด้วยกันอีกต่างหากเดี๋ยวผมสิมี อีกต่างหากเดี๋ยวผมสิไลฟ์สดเชิญชวนร่วมทำบุญแล้วผมก็สิเอา เดี๋ยวเบิ่งว่าสิไปเฮ็ดประโยชน์อิหยังได้แหน่ เอาเงิน ที่อยากบริจาคทำบุญมาไปเฮ็ดอิหยังได้แหน่ 1,000 เอ้ามา แม่แดงมา1,000แล้ว 2,000 เอ้า แม่ ต่อย 2,000 แล้ว ไม่คือจริงๆนะเอาจริงๆนะครับเงินที่ได้จากการนี่แหละตัวนี้นี่แหละ คือทุกบาททุกสตางค์ผมสิรวมทำบุญ เปิดประมูลแต่ละชิ้น ส่วนกี่นาทีคือหยัง แม่ๆยืมเงินมาประมูล มีแน่ คือพากันใช้ราคาสูงแท้พะนะ ขอแค่ตาลูกหมีก็ยังดี โอ้ เอา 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 คือสิปิดเร็วแท้ นี่บอกปิด 2,000 นี่บอก เปิดประมูลกี่นาทีพะนะครับ เอา เดี๋ยวเราค่อยเบิ่งก่อนเด้อ 5,000 พะนะ เอา เอา แม่นอีหลีโล 5,000 เอา อยากให้อ้ายเขตทำบุญวัดในอุดรที่สร้างโบสถ์หรือสร้างกุศลแรง สร้างโบสถ์ สร้างวัด สร้างโบสถ์กุศลแรงครับ เดี๋ยวจะพยายามหาวัดที่เขาเจ้าสิสร้างอุโบสถหรืออีหยังน่ะ เดี๋ยวผมก็สิเป็นสะพานบุญให้อีกเทื่อหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งก่อน ได้คือกันเด้อทุนหั้น <laughs> เออ ปึกก็ให้แหน่ คนปึกก็อยากได้เด้อทุน <laughs> แก้ว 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 จังซี่บ่ประกาศภูมิใจว่า อ๋อ เอา ถ้าภูมิใจก็สิกล้าให้คนหลายๆ จังซี่ คนหลายๆ ไปประกาศอยู่หน้าเสาธงเลย รางวัลนี้ขอมอบให้กับนักเรียนที่ปึกที่สุดในโรงเรียน หรือรางวัลทุนนักเรียนปึกดีเด่น จังซี่บ่ ไปประกาศต่อคนหน้าหลายๆ <laughs> แล้วประกาศชื่อตัวออกไปจังซี่บ่ กล้าไปรับบ่ ส่ำนั้นล่ะ อยู่รู้มาประมูล บ่ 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 <laughs> ฮ่าๆๆ อย่าหาทำ ก็สิพูด เอ้า ก็อยากแล้ว ก็ได้ยินบอกว่าอันคนปึกก็ให้เนี่ย เอาซะเด้ เอาใจบ่ ส่ำนั้นล่ะ เสื้อที่ใส่ประมูลเลย บ่ บ่ประมูล ยังบ่ได้ บ่ได้ บ่ได้ บ่ สิหยังก็สิประมูลเบิดแท้เดี๋ยวนี้ กล้าเด้อบัด <laughs> แก้ว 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 โอ้ย ตายคอ เอื้อยกล้าตัวอยากได้เนาะ ยูโร FC เพิ่นได้มา เอายูโรมาเพิ่นอยู่ในห้องแม่ ก็ยังว่าเพิ่นนอนแล้ว ห้องพ่อ ห้องแม่น่ะ ลาวนอนแล้ว นอนแต่ได้บาดเนี่ยหลับคาอะไรเนี่ย เสื้อลายตัวนี้เหมือนเคยเห็นไผใส่มาก่อนนี่ล่ะ ฮะ ไผใส่ ข้อยคือซื้อมามื้อแรก ผู้ใดสิใส่ หาสิใส่เทื่อแรกเด้ดิ ปึกแต่เป็นเด็กดี แก้ว แก้ว ยูโรนอนแล้ว มันจะกวนมันเถาะ แม่น ให้มันนอนซะ เสื้อถอดมาสิซื้อตัวใหม่ให้พะนะ โอ้ย เดี๋ยวข้อยขอเวลาก่อน ข้อยเว้ากับบักเจไว้แล้ว ข้อยเอาเวียเอาหยังไปพู้นแล้ว เดี๋ยวข้อยพาเฒ่านี่ไปหาหมอก่อน ปีหน้าข้อยสิได้ถ่ายรายการ สิได้ออกทีวีแล้ว สิไปฟิตหุ่นให้ขึ้นพอโล 2 โลบ่ ข้อยสิไปเข้าฟิตเนส อย่าถอดมีแต่ก้าง โอ้ย รู้สึกว่าเจ้าของอ้วนขึ้นอยู่เด้ อ้วนขึ้นจักหน่อยอยู่ สิบ่อ้วนขึ้นจักโล 2 โลอยู่บ่เบิ่ง อย่าถอดมีแต่ก้างพะนะ อ้าว เขาเจ้าถอดบน ข้อยถอดล่างได้บ่ล่ะ เขาแก้บน ข้อยแก้ล่างซื่อๆ นี่ โตอ้ายนี่เป็นผู้บ่าวกรรมกร โอ้ย ไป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  ไปหาหลับหานอนพุ้นนะ ข้อยก็สิไปหลับไปนอนแล้ว ข้อยเจ็บคอแล้ว ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มาพูดคุยกันวันนี้นะครับผม ไปแล้ว ไปแล้ว เจ็บคอ นอนแถว เอานอนก็นอนอีหลี ยังว่าเจ็บคอ เจ็บคออีหลี ข้อยย้าน ถ้ามันยังเจ็บอยู่แบบนี้นะ คิดว่าบ่เกิน 3 มื้อเดี๋ยวเสียงก็แหบ เบิ่งแล้ว ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกคนด้วย ไปแล้วนะครับ ฝันดีนะครับผม ไปแล้ว